แรงกว่าเดิมแน่แรงบิดเพิ่มขึ้น และคำว่าประหยัดคืออะไร สวัสดีครับ พบกับรายการ Turbo Talk by WorldtechEngineering กันเป็นประจำนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดกันเป็นตอนที่สองในหัวข้อที่ว่าแรงและประหยัดนะครับกับเทอร์โบแปรผันอัปเกรดตรงรุ่นนะครับของ worldtech เอ่อเมื่อคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้พูดถึงตัว สองพันห้าร้อย และ สามพัน วี จี เอส เนี่ยนะครับที่เรามีเทอร์โบ เทอร์โบเทคตัว อาร์ เอช วี ห้า ใส่แทนเนี่ยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยครับโอเคเราจะมาพูดกันถึงในส่วนของตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับซึ่งเริ่มออกผลิตมาเนี่ยแล้วก็มาจำหน่ายตั้งแต่ปีเอ่อสองพันสิบหก ทีนี้ เอ่อครั้งที่แล้วเราลืมพูดไปนิดนึงว่า หลังจากที่เรามีการเปลี่ยนเทอร์โบแปรผันเนี่ยแล้วเรามีควรพูดว่าแรงซึ่งแน่นอนแรงกว่าเดิมแน่แรงบิดเพิ่มขึ้นและคำว่าประหยัดคืออะไรคำว่าประหยัดในที่นี้ก็คือว่า เวลาท่านวิ่งทางไกลนะครับเมื่อท่านมีการเปลี่ยนเทอร์โบอัปเกรดไปแล้วเนี่ยมีการจูนเพิ่มเข้าไปเนี่ย เวลาท่านวิ่งทางไกลเนี่ยครับเรารับประกันว่าคือประหยัดกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่า ถ้าท่านขับรถในกรณีที่ความเร็วเท่าเดิมนะครับ ก็คือท่านเคยวิ่งอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบก็วิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบหรือหนึ่งร้อยสามสิบก็วิ่งหนึ่งร้อยสามสิบแช่นะทางยาวเนี่ย แน่นอนว่าหลังจากที่ท่านอัปเกรดเทอร์โบไปนะครับท่านจูนน้ำมันเรียบร้อยหมดนะครับ รอบเครื่องเนี่ยรอบเครื่องของยนต์เนี่ยมันจะต่ำลงแน่นอนเพราะว่าแรงบิดมันเพิ่มขึ้น สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นรอบเครื่องสมมติแต่เดิมเนี่ยท่านขับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเดิมรอบเครื่องอยู่ที่ สองพันห้าร้อย มันอาจจะตกมาอยู่ที่ สองพันสองร้อย สองพันหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นคือสิ่งที่มันประหยัดนะครับเพราะอย่างที่เราทราบมาอยู่แล้วว่าน้ำมันปัจจุบันเนี่ยน้ำมันดีเซลเนี่ยมันอยู่ในช่วงขาขึ้นทั้งนั้นก็คือลิตรหนึ่งสามสิบกว่าบาทอยู่ คิดว่าหลายท่านคงไม่อยากจะไปเผาน้ำมันเล่นนะครับก็คือว่า เราไปใช้เทอร์โบไอ้พวก สามพัน ปากสี่สีเรียกพวกที่เราเรียกโครงโครงดิบโครงอะไรกันเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นเทอร์โบที่มันไม่ได้ถูกสเปคกับเทอร์โบที่ออกแบบมาสำหรับเครื่องเอ่อเทอร์โบแปรผันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านเจอก็คือหนึ่งมันติด boost ช้า กว่าจะติด boost นะครับควันดำนะครับแล้วกว่าจะ ติด boost ขึ้นมาได้นะช่วงที่ควันดำเทอร์โบที่ท่านไปเลือกโดยที่อู่ทั่วๆไปก็อยากจะยัดเยียดขาย สามพัน ปากสี่สี่เพราะราคามันถูกนะครับลูก สี่ห้าพัน บาทเข้าไปขายคุณลูกก็เกือบ สองหมื่น นะครับรวมค่าติดตั้งเพราะฉะนั้นเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าคนไปที่ไหนเขาก็จะบอกเชียร์แต่ สามพัน ปากสี่สี่ซึ่งจริงๆค่านิยมเนี่ยโอเคท่านควรจะศึกษานะครับหรือสอบถามจากคนที่เคยใช้แล้วก็ถอดทิ้งออกไปก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจเลือกไอ้เทอร์โบประเภทแบบนี้อีกนะครับเอาละทีนี้เรามาดูของในส่วนของ หนึ่งจุดเก้า นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคอนเซ็ปต์มันก็คือคล้ายๆกันเหมือนเดิมคือว่าเทอร์โบ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยนะครับมันออกแบบมาเนี่ย สำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับซึ่งทาง ไอ เอช ไอ เนี่ยเขาใช้เทอร์โบคือเป็นรุ่น อาร์ เอช วี สาม นะครับคือก่อนหน้านี้ตัว วี เอส สองพันห้าร้อย และ สามพัน เนี่ยมันเป็นรุ่น อาร์ เอช วี สี่ ตัวเล็กสุดของมันคือ อาร์ เอช วี สาม นะครับคือเพลาสี่มิล ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าในเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยโอเคทางอีซูซุเขาพยายามจะทำให้รถมันประหยัดน้ำมันนะครับโดยที่ใช้เครื่องยนต์เล็กลงเมื่อเล็กลงเนี่ยโอเคค่า คาร์บอนไดออกไซด์มันก็ต่ำลงถูกไหมครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก็คือว่าเมื่อท่านต้องการเขาต้องการให้ประหยัดโอเคเขามีการไปทดเฟืองท้ายให้มันให้มันเขาเรียกทดให้ต่ำ พอทดให้ต่ำปุ๊บปัญหาคือแรงบิดจากเครื่องมันไม่พอ นั่นคือสิ่งที่เจอกันส่วนใหญ่ก็คือว่าหลายๆท่านที่ขับขับไอตัว หนึ่งจุดเก้า อยู่ส่วนใหญ่เลยจะจะรู้สึกเลยว่าพอคุณขับไปประมาณช่วงกลางช่วงปลายเนี่ยรถมันตื้อมันไม่มีแรงนะครับกำลังไม่พอ ไม่ว่าจะเป็นบรรทุกหรือจะไปขึ้นขึ้นทางเนินนะครับรถมันไม่มีกำลัง แล้วก็บางครั้งเนี่ย พอเราไปปรับ boost มากขึ้นนะครับมันก็เกิดกระพือขึ้นมาก็คือเหมือนกับมันไม่นิ่งแล้วบางครั้งก็แกนขาดเพราะฉะนั้นในส่วนของ ไอ วี สาม ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราแนะนำว่าถ้าจะใช้ตัวนี้ต่อไปนะครับ ขับ boost อย่าเกินยี่สิบแปดปอนด์นะครับถ้าเกินยี่สิบแปดปอนด์แน่นอนเทอร์โบมันเสียหายที่ผ่านมานะครับโอเคในตลาดเนี่ยมีการเอาเทอร์โบแบบ wastegate นะครับที่บอกมีกระป๋อง wastegate นะครับเหมือนที่เราโชว์ไปเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเอามาขายแทนตัวนี้แล้วก็เรียกพวกปากสี่สิบสองซึ่งเหมือนเดิมครับกว่าจะติด boost ก็ สองพัน กว่ารอบหลักการเหมือนกันเลยครับ พอคุณใส่เข้าไปเนี่ยกว่าติด boost มันติด boost ช้าเปลืองน้ำมัน นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทาง worldtech เราเองเนี่ยเราก็ได้พัฒนาเทอร์โบนะครับตัวที่มาใส่แทนซึ่งจริงๆแล้วในเราเคยพูดกันแล้วว่าในญี่ปุ่นเนี่ย ในตัวเครื่อง เก้า เนี่ยเขาจะมีเทอร์โบอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งเป็นเทอร์โบมิซูนะครับไม่ใช่ไอไซซึ่งมาใช้เทอร์โบตัว ที เอฟ ศูนย์ สาม ห้า ซึ่งทางบริษัทเนี่ยเคยเอาเข้ามาจำหน่ายช่วงแรกๆนะครับแต่ปัญหาคือว่าในส่วนของหน้าแปลนหลังเนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยคอท่อเนี่ยมันใส่กันไม่พอดี นะครับแล้วระบบกันรุนของตัวนั้นเนี่ยมันเป็นกันรุน standard นะครับซึ่งเราดูแล้วมันไม่แข็งแรงเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาใหม่โดยใช้โครงสร้างของ ที เอฟ ศูนย์ สาม ห้า เหมือนเดิม ทีนี้เรามาดูสเปคของตัว หนึ่งจุดเก้า นิดหนึ่งนะครับใน หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้ที่บอกมันเป็นรุ่น ไอ เอช วี สาม ใบพัดหน้าของมันเนี่ยจะเป็นขนาดแค่ สามสิบสาม สี่สิบสี่ มิลนะครับแล้วก็ใบพัดไอเสียเนี่ยขนาด สามสิบสี่จุดห้า นะครับแล้วก็ฐาน สามสิบเก้า มิลซึ่งถือว่าค่อนข้างเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราเอาเทอร์โบ ที เอฟ ศูนย์ สาม ห้า นี้เข้ามานะครับ สิ่งที่เราขยายขึ้นไปนะครับถ้าสังเกตเนี่ยคือเราเปลี่ยน ขนาดใบพัด billet เนี่ยนะครับ เป็นขนาด สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ ยอด สี่สิบเอ็ด ห้าสิบสอง นะครับ ฐาน ห้าสิบสอง แล้วก็มันจะสูงกว่าเดิมขึ้นไปอีก ห้า มิลนะครับ ถ้าเทียบกับใบพัดตัว standard แล้วใบพัดไอเสียนะครับ จะขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ฐาน สี่สิบสาม ซึ่งจริงๆในสเปคของ ที เอฟ ศูนย์ สาม ห้า ตัวนี้นะครับ ที่เราใส่อยู่เนี่ย โครงสร้างมันก็คือเหมือนกับตัวที่เป็น ไมเวก สองจุดสี่ เลยในตัวของพวก New Pajero Titan ก็คือ แกนไอเสีย คีบแปรผันนะครับ จะเป็นรุ่นเดียวกับ ที เอฟ ศูนย์ สาม ห้า ใน Pajero New Pajero นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าตอนนี้เครื่องคุณ หนึ่งจุดเก้า แต่คุณเอาเทอร์โบ สองจุดสี่ มาใส่แทน เพียงแต่ว่าใบพัดหน้าเราทำให้มัน ดูดอากาศนะครับ มากขึ้นนะครับ มากกว่าตัว Pajero ด้วยซ้ำ แล้วก็โครงสร้างอย่างอื่นก็ออกมาเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นั่นคือเทอร์โบอัปเกรดตัวนี้ก็คือเป็นอัปเกรดตรงรุ่นใส่แทนที่เดิมเลยนะครับ ผลที่ผลที่ได้ขึ้นมาที่เราเคยได้มาจากลูกค้านะครับ ที่เข้าไป จูนเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ แน่นอนคือเขามีการเปลี่ยนหัวฉีดแล้วก็อาจจะมีทำเครื่องทำเกียร์เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็กราฟที่ได้มาเนี่ยครับครั้งแรกเนี่ยเขา boost อยู่ที่ สามสิบห้า ปอนด์นะครับ มันจะได้มาอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า แรงม้าที่ล้อนะครับ แล้วก็แรงบิดที่ หกร้อยแปดสิบสี่ นิวตัน ซึ่งสูงมากๆนะครับ ทีนี้เราก็บอกว่า เอ่อถ้าคุณจะขับแช่นะครับที่ สามสิบห้า สามสิบหก แถวนั้นเนี่ยเราว่ามันจะมากไปนิดนึงนะครับ ควรถอยลงมาหน่อย เพราะฉะนั้นเราให้เขาถอยลงมาเหลือประมาณ ขับช่วงลอยตัวนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ปอนด์ พอเขาจูนที่ สามสิบ ปอนด์ปุ๊บนะครับ แรงม้ามันจะลง ลงมาเหลือ สองร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ และแรงบิดที่ หกร้อย ซึ่งจริงๆแล้วก็ถือว่าเยอะมากนะครับในส่วนของเทอร์โบ หนึ่งจุดเก้า เพราะฉะนั้นนี่คือความสมรรถนะและความสามารถของตัว หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้นะครับที่สามารถทำได้ ทีนี้ถ้าเกิดท่านใช้งานตามปกติแล้วเนี่ยเทอร์โบตัวนี้เราจะค่อนข้างยืดหยุ่นนิดนึงก็คือ ในกรณีถ้าท่านเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีแค่ remap มาเนี่ย เราจะตั้งคีบให้มันแคบนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันออกตัวได้เร็ว ซึ่งการออกตัวของมันเวลาออกเร็วก็คืออาจจะเร็วใกล้เคียงกับเทอร์โบ แปรผันติดรถของมันนะครับ แต่แน่นอนช่วงกลางปลายเนี่ยมันขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยครับมันขึ้นได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทั้งแรงม้าและแรงบิดเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขของลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ซึ่งส่งให้กับบริษัท ซึ่งเราก็จะมีติดตามผลอยู่แล้วว่า แต่ละคนเอาไปใส่เป็นไงบ้าง แล้วถ้าเป็นเกียร์ manual นะครับ ยิ่งสบายใหญ่ก็คือขับมาเหยียบปุ๊บก็ติด boost เลยนะครับ แล้วก็ดึงไปตลอด เพราะฉะนั้นมันจะหมดปัญหาก็คือที่ว่ากำลังมันไม่พอสำหรับเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ พอท่านเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วจูนน้ำมันเติมเข้าไปเนี่ยนะครับ ท่านจะได้แรงม้าแรงบิดเพียงพอสำหรับในการบรรทุกหนัก หรือจะเป็นการขึ้นเนินขึ้นเขานะครับ ขึ้นทางลาดชันเนี่ยไม่มีปัญหาเลย เพราะด้วยเหตุนี้นะครับในส่วนของเทอร์โบ หนึ่งจุดเก้า ตัวเนี้ยปัจจุบันหลายๆท่านนะครับ ก็มาถามว่าโอเคสำหรับรถปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยถ้าก็ออก หนึ่งจุดเก้า ออกมาเนี่ย ใช้เทอร์โบตัวไหนดีเราก็บอกแนะนำว่าตัวนี้นะครับเพราะเราเคยพูดตัวนี้ไปแล้วเมื่อสักหลายเดือนที่ผ่านมานะครับแน่นอนพอลูกค้าที่เข้ามาติดตามในส่วนของคลิปเรานะครับก็สอบถามเพราะบางทีไม่ได้ไปดูย้อนของเก่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมาพูดในส่วน นะครับออของตัว หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้ให้นะครับซึ่งเราถือว่าเป็นการต่อจากครั้งที่แล้วแล้วก็เราก็ยังเน้นเหมือนเดิมว่าณเทอร์โบแปรผันตัวนี้นะครับ มันก็คือเราจะได้ concept ที่ว่าแรงและประหยัดนะครับกับเทอร์โบแปรผันนะครับที่เราอัปเกรดของจาก worldtech เรานะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าปัจจุบันในตลาดเนี่ยเรากล้าพูดเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวแทน สองพันห้าร้อย สามพัน วี จี เอส หรือจะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เนี่ย ไม่มีใครทำเหมือนกับทาง worldtech เราเพราะว่าแน่นอนการพัฒนานะครับค่าใช้จ่ายในการพัฒนาสินค้าเนี่ยมันมีสูง นะครับโอเคต้นทุนมันอาจจะสูงตาม ในขณะที่ส่วนใหญ่เนี่ยร้านค้าหรือตามที่เขาขายกันอยู่เนี่ยเขาจะทำของง่ายๆก็คือทำแบบ wastegate ออกมานะครับแล้วก็มาโฆษณา ขายกันถูกๆซึ่งอย่างที่บอกว่าท่านจะไปเสียเงินแบบนั้นทำไมก็เมื่อในเมื่อรู้แล้วว่าใส่พวกนั้นไปเนี่ยมันใช้ไม่ได้ท่านก็ต้องถอดทิ้งอยู่ดีนะครับใช้แล้วขับได้กำลังแล้วมีความประหยัดตามขึ้นมาด้วยเนี่ยนะครับลองมาพิจารณาในส่วนของเทอร์โบเทคเรานะครับ เพราะแนวทางที่เราทำในตลาดในปัจจุบันเนี่ยสำหรับเทอร์โบแปรผันเนี่ย ทุกตัวเราจะทำออกมาคือเป็นแบบแปรผันตรงรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น สองพันห้าร้อย สามพัน วี จี เอส หนึ่งจุดเก้า วี จี เอส นะครับ เอ่อโตโยต้านะครับพวก Revo New Fortuner นะครับ หนึ่ง จี ดี สอง จี ดี หรือแม้แต่ยะกลับไปตัวเก่า หนึ่ง เค ดี สอง เค ดี ที่เป็นแปรผันนะครับเราทำแบบนั้นหมดเราจะไม่มานั่งทำเอาโครงดิบโครงรออะไรมาแล้วก็มายัดใส่ให้ลูกค้าขายออกไปซึ่งขายแบบนั้นเสียชื่อนะครับว่าขายคือขายทิ้งกันมากกว่านะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดเพราะฉะนั้น ทุกท่านที่ต้องการที่จะอัปเกรดนะครับอยากจะได้สมรรถนะเพิ่มนะครับศึกษาให้ดีสักนิดนึงว่าเทอร์โบที่จะซื้อไปเนี่ยมันเหมาะกับเครื่องหรือเปล่าเพราะในส่วน worldtech เราเรากล้าพูดเลยว่าเทอร์โบที่เราจัดออกไปเนี่ยนะครับ หนึ่งตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ย มันทำให้ท่านขับรถแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนกับรถอีกคันหนึ่งเลยเพราะว่ากำลังที่มันได้มาแรงบิดที่มันได้มาเนี่ยมันผิดจากเดิมมากนั่นคือนั่นคือสิ่งที่ว่าทำไมเนี่ยการ matching เทอร์โบหรือการเลือกเทอร์โบที่เหมาะสมกับเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆใครก็สามารถบอกเอาเทอร์โบหนึ่งตัว สามพันปากซีซีอ่ะยัดเข้าไปบอกดีหมดทุกอย่างมันไม่ใช่ฮะอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสเปคแต่ละตัวมันต้องเป็น custom made ก็คือทำตามนะครับสเปคของเครื่องยนต์ไม่ใช่คุณเอาไล่เครื่องยนต์มาหาเทอร์โบซึ่งมันเป็นไม่ได้ นะครับก็ขอในส่วนของ หนึ่งจุดเก้า เราก็ฝากไว้ให้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับท่านที่ซื้อ รถ หนึ่งจุดเก้า มานะครับปีหลังๆปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ย ถ้ามีปัญหานะครับรู้ว่าไม่มีกำลังนะครับโอเค ตัดใจตัวเก่าแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นตัวอัปเกรดนะครับแล้วก็ไปจูนเพิ่มสักนิดหนึ่งนะครับแค่นี้จบแล้ว รถคันนั้นเนี่ยกำลังก็จะดีเหมือนกับเครื่องสองเครื่อง สองพันห้าร้อย เลยนะครับในส่วนนี้ถ้าท่านมีคำถามนะครับหรือสงสัยในข้อเทคนิคอันใดนะครับก็ลองสอบถามเข้ามาทาง Facebook หรือทางไลน์ได้นะครับเราจะตอบเอ่อในข้อสงสัยให้ถ้าท่านชอบสาระดีแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ